สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม 2564 นะครับวันนี้แอดมินไม่ได้จัดรายการสดนะครับไม่สะดวกแล้วก็จะมา ชี้แจงแล้วก็ไขข้อข้องใจสำหรับท่านผู้ชมที่สอบถามเข้ามาหลังไมค์ด้วยใต้คลิปด้วยเกี่ยวกับ กระแสข่าวลืออีกแล้วครับโอ้โหทำไมมันลือมากลือมายขนาดนั้นนะครับก็คือ มีข่าวออกมาบอกว่านะครับ คนที่สมัครมาตรา 40 จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจะต้องส่งเงินสมทบ อย่างน้อย 3 เดือนครับ คำถามนี้ หรือว่าข่าวลือนี้จริงหรือไม่นะครับคำตอบนี้แอดมินตอบแบบไม่ต้องกลัวหน้าแหกเลยว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ ข้อกำหนดของการส่งเงินสมทบมาตรา 40 นั้นนะครับเดิมทีที่ไม่มีเรื่องของการเยียวยาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย เขาก็ค่อนข้างฟรีสไตล์นะครับคือหมายถึงว่า ถ้าเราสมัครและจ่ายเงินสมทบในเดือนสิงหา เดือนต่อๆไปเราจะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ไม่มีความผิดอะไร นะครับเพียงแต่ว่าสิทธิประโยชน์คุ้มครองที่มาตรา 40 จะให้เรานั้นเนี่ยเราจะต้องส่งเงินสมทบ ให้ครบตามที่เขากำหนด เช่น กรณีเจ็บป่วยเราเข้าโรงพยาบาลแอดมิดนอนโรงพยาบาลเราจะสามารถเบิกเงินชดเชยรายได้ วันละ300 บาทได้เนี่ยเราจะต้องมีการส่งเงินสมทบอย่างน้อย3เดือน แบบนี้เป็นต้นนะครับถ้าเราส่งเดือนเดียวเราก็ไม่สามารถที่จะไปเบิก ชดเชยรายได้กรณีเจ็บป่วยได้เห็นไหมครับนี่คือข้อกำหนดเดิมผมยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆแล้วพอมาถึงเรื่องของการเยียวยานะครับในตอนนี้มีมาตรการเยียวยาออกมา ก็ไม่มีข้อกำหนด จากภาครัฐเพิ่มเติม นะครับย้ำว่าไม่มีข้อกำหนดจากภาครัฐเพิ่มเติมว่าท่านจะต้องส่งเงินสมทบ1เดือน2เดือน3เดือนจึงจะได้เงินเยียวยาเพราะการคัดกรองนั้นหลักๆเลยจะดูที่ สถานที่สมัครและสถานที่จ่ายเงินสมทบเป็นหลักนะครับใช้คำว่าเป็นหลัก แล้วนอกจากนั้นก็จะดูในเรื่องของฐานข้อมูลส่วนตัวอื่นๆประกอบกัน นี่คือ ความเป็นจริงที่ มันเกิดขึ้นกับการคัดกรองของมาตรา 40 ไม่ได้เกี่ยวว่าท่านจะต้องส่งเงินสมทบ1เดือน2เดือน3เดือนไม่เกี่ยวครับใครมีกำลังและเห็นประโยชน์ของมาตรา 40 สิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้เพิ่มเติม ก็ส่งสมทบไปถ้าใครไม่เห็นประโยชน์จะหยุดส่งแค่เดือนเดียวเขาก็ไม่ได้มีข้อกำหนดตรงนี้ เพื่อเป็นการยืนยันว่าแอดมินไม่ได้มโนและพูดไปเอง ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมสมัครมาตรา 40 เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 64 และจ่ายเงินสมทบเสร็จที่ 7-Eleven ตอนนี้สถานะผมคือได้รับสิทธิ์แล้ว เดือนสิงหาผมยังไม่จ่ายครับ นะครับ เดือนสิงหาผมยังไม่จ่ายครับ แต่ผมจะรอว่าผมได้รับเงินเยียวยามาเมื่อไหร่ ผมก็จะเอามาร่วมโครงการ เอนิวปันสุข และ ผมจึงจะ ส่งเงินสมทบ ก็คือให้เงินเข้าบัญชีมาก่อน ผมถึงจะส่งเงินสมทบ เดือนต่อไป ถ้าสิงหานี้ผมยังไม่ได้ตังค์ผมก็ไม่ส่ง นะครับ แต่ว่าสถานะตรวจสอบสิทธิ์นี่คือผมได้รับสิทธิ์แล้วให้ท่านผู้ชมสบายใจว่าสมัครมาตรา 40 แล้ว ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลว่าเขาจะบังคับให้ท่านจ่าย 2 เดือน 3 เดือน หรือจ่ายเพิ่มอัตราส่วนใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องไปสนใจข่าวลือ นะครับอ้าวแอดมินยืนยันตรงนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องตรวจสอบนะครับแม้ว่าเมื่อท่านไปสมัครมาตรา 40 ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่นะครับ รวมถึงมาตรา 3339 ด้วย เข้าไปเช็คสถานะย้ำนะครับว่าเช็คสถานะไม่ใช่ตรวจสอบสิทธิ์เช็คสถานะความเป็นผู้ประกันตนเนี่ย ให้ท่านดูว่าชื่อนามสกุลของท่านเนี่ยมีอะไรที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือเปล่านะครับแม้ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์นะแม้ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์ก็อย่าลืมตรวจตรงนี้ด้วย เมื่อดู ชื่อนามสกุลในประกันสังคมเสร็จนะครับก็ให้ท่านไปเทียบกับบัตรประชาชนเอาบัตรประชาชนมาเทียบเลย นะครับมีอะไรที่ไม่ตรงกันหรือไม่ เมื่อบัตรประชาชนเทียบเสร็จแล้วเอาอะไรมาอีกเอาสมุดบัญชีธนาคารมา 3 อย่างนี้จะต้องตรงกัน ถ้าไม่ตรง ต่อให้ท่านได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาการโอนเงินก็อาจจะไม่สำเร็จและ แน่นอนครับท่านจะต้องไปเสียเวลาแก้ไขและการรับเงินเยียวยาของท่านก็จะล่าช้าออกไปอีก เคลียร์นะครับ ขอให้ท่านเช็คในช่วงเวลาที่รออยู่ตรงนี้ไม่ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์แล้วหรือยังไม่ได้รับสิทธิ์ให้ท่านเช็คหลักๆเลยชื่อนามสกุลของท่านในประกันสังคม ตรงกับบัตรประชาชนแล้วหรือยังและตรงกับสมุดบัญชีแล้วหรือยังที่ท่านผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยทั้ง3ส่วนนี้จะต้องตรงกันมีอะไรที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนอาจจะทำให้การโอนเงินพร้อมเพย์ไม่สำเร็จ และมันเคยเกิดขึ้นกับมาตรา 33 มาก่อนแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลังสับสนกับข่าวลือและบางท่านก็กังวลใจในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอยู่ก็เอามาแนะนำหากมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะมา สรุปให้เป็นคลิปวิดีโอนะครับวันนี้ไม่ได้มีจัดรายการสดยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีได้รับสิทธิ์โดยทั่วกันพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ